สวัสดีครับวันนี้เล่าเรื่องอจินไตยของเรานะครับก็จะ ตอบนะครับปัญหาในคำถามที่ผมเห็นว่ามีประโยชน์มากเนื่องจากมีน้องผู้ชายนะครับ เข้ามาถามในตอนที่ผมให้รายชื่อพระดีนะครับพูดถึงพระดีที่เชียงใหม่นะ น้องเขาเข้ามาถามว่า ถ้าพระดีที่ท่านอาจารย์ไพศาลแสงชัยแนะนำมรณภาพไปแล้ว เขาจะทำยังไงดีสมมติว่าอยากทำบุญกับท่าน ซึ่งส่วนใหญ่ในรายชื่อที่ท่านอาจารย์ไพศาลแสงชัยให้นะมันนานนะครับผม เพราะฉะนั้นเขาจะทำยังไงดีก็มีน้องผู้หญิงเข้ามาตอบ น้องผู้หญิงนะครับผมท่านก็เข้ามาตอบว่าก็ให้นิมนต์พระในวัดนั้นๆนะครับ มาสวดถวายสังฆทานนะครับจุดธูปบอกครูบาอาจารย์นั้นๆนะครับ แล้วกรวดน้ำนะฮะประมาณนี้เขาจะตอบประมาณนี้ นะครับ ถวายอาจจะเป็น นิมนต์มาถวายสังฆทานนะครับผม เหมือนอย่างนะครับที่เคยทำกันและที่ผมเห็นได้ผลก็คือสวดอภิธรรมนะถวายหลวงพ่อวัดปากน้ำนั่นน่ะได้ถึงแน่นอน หรือที่เคยเห็นผมเคยเห็นเหมือนกันคือ การทำเหมือนบังสกุลนะครับอุทิศให้ญาตินะครับสวดบังสกุลให้ญาตินั่นน่ะ ก็อย่าลืมจุดธูปบอกครูบาอาจารย์นั้นๆเช่นถ้าไปวัดราชสิทธารามนะวัดพลับนะ พระสังฆราชสุขไก่เถื่อนแล้วก็ทำบุญนะครับผม หรือวัดมหาธาตุนะครับผมที่ท่าพระจันทร์วัดมหาธาตุที่ท่าพระจันทร์เนี่ยนะฮะ ก็สมเด็จพระวรรณรัตน์เฮง หรือที่ วัดจักรวรรดิก็มีพระดีคือท่านเจ้ามา ประมาณเนี้ยนะครับผม คือก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่มีการตั้งคำถามและน้องผู้หญิงที่ท่านเข้ามาตอบแล้วผมก็เคยเห็นว่ามันได้ ส่วนผมจะแนะนำว่าอีกอย่างหนึ่งที่เคยเห็นแล้วได้แน่นอน แล้วจะมีทริคทำบุญ พิเศษอีก ที่ตัวผมทำแล้วได้ผลนะคือซื้อ แผ่นทองเหลืองหรือแผ่นทองคำแท้นะครับมาเขียนชื่อนามสกุลเลยให้ญาติเราชื่อนี้นามสกุลนี้ ถ้าเรามีตังค์น้อยหน่อยแผ่นเงินที่เอาไว้หล่อพระเวลาหล่อพระใหญ่นะครับเพราะมันจะได้บุญสูงมาก คืออานิสงส์เนี่ยตั้งใจอธิษฐานให้ดีนะเวลาเขียนชื่อนะครับผม ใจจรดถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเราจะเห็นนะครับผม เหมือนแผ่นทำบุญหล่อพระเนี่ยนะชื่อนามสกุลปุ๊บบุญเนี่ยมันจะไปอุบัติในศูนย์กลางกายเลยเหมือนเติมพลังอะตรงฐานเลย บุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์นะครับมันจะสว่างวาบขึ้นในตัวคนตายเลยเหมือนที่เคยเล่าให้ฟังว่า ไปหล่อพระนะครับหล่อพระใหญ่ที่ปราจีนบุรี หลวงพ่อสนอวัดบางคางมั้งครับหลวงพ่อสนอ ท่านหล่อพระ แล้วไปเขียน มันจะมีเต็นท์เนี่ยนะที่เคยเล่าให้ฟังว่ามันอยู่คนละเต็นท์ มีพี่ท่านหนึ่งได้มโนมิธินะครับไปเขียนฝั่งตรงข้ามผมก็ เขียนชื่อทำบุญเพิ่มเติมตรงข้ามกัน ผมไม่เขียนอยู่คนเดียวคือชื่อพ่อคือเขียนว่าพ่อในทุกชาติประมาณนี้แต่พ่อในชาติเนี้ยเราไม่ได้เขียนชื่อนามสกุล แล้วพี่อีกท่านหนึ่งเรากำลังเขียนอยู่เสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมจะเอาไปหล่อพระ คือที่เขียนเพิ่มเติมนะเขียนมาจากบ้านนะก็เขียนไปแล้ว นะฮะให้ สารพัดสารเพครูบาอาจารย์ต่างๆปรากฏว่าพี่ท่านนั้นอ่ะเดินมาแล้วบอก น้องน้องมีญาติชื่อนายนี้นามสกุลนี้ไหม ผมถามว่าทำไมครับผม เขาบอกว่าเมื่อกี้ผู้ชายคนนี้นะครับหมายถึงว่ามาทางทิพย์มาหาเขา นะครับเดินเข้ามาหาเขาแล้วบอกว่าผมชื่อนี้นามสกุลนี้ไปบอกนะครับผมไปบอก หมายถึงบอกผมด้วยนะชี้มาทางผมเนี่ย ว่าให้เขียนชื่อนามสกุลเต็มๆลงไป ผมจะได้บุญแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยประมาณนี้ ผมบอกว่ารู้จักชื่อนี้นามสกุลนี้ก็คือชื่อพ่อของผมเอง <laughs> พ่อในชาตินี้ เพราะฉะนั้นการเขียนชื่อนามสกุลแบบเฉพาะเจาะจงก็สำคัญมาก บอกกันไว้เลยนะครับ ประการแรกนะครับคือ การหล่อพระนะครับเขียนชื่อนามสกุลนะครับในการหล่อพระ สร้างยอดพระเจดีย์ที่ตอนนี้ มีการซ่อมพระธาตุดอยสุเทพกับ จะตำฉัตรพระพุทธบาท400นะฮะผม ก็ซื้อทองคำไว้นะครับผมเตรียมไปถวาย บอกแล้วว่าแล้วบุญเนี่ยมันจะตกซ้ำเหมือนที่เคยทำที่ชเวดากองให้คนตายเนี่ยนะครับผมใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็เขียนชื่อยาวเหยียดเลย สิ่งที่เห็นก็คือคลื่นน่ะมันตกซ้ำคือเวลาคนไปไหว้พระเจดีย์นะครับผมเราก็เห็นเหมือนในสมาธิเห็นเหมือนคนไปไหว้ในอนาคตเนี่ย บุญมันจะมันตกมันจะเชื่อมกับพลังรายละเอียดคุณ เหมือนไหว้ในสิ่งหยาบนะ เหมือนพระพุทธรูปก็เหมือนกันนะ แต่มันจะมีคลื่น นะฮะคลื่นเนี่ยมันตกเหมือนฝนเลยเป็นสายมันเลเซอร์เนี่ยลงมาพอตกที่เจดีย์เนี่ยมันจะลงไปหาคนที่เราเขียนชื่อเหมือนว่าเขามีส่วนร่วมอะคุณ 99.99 ผมถึงเขียนชื่อให้คนตายที่ปลายด้ามขวานไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัครทหารพรานคุณครูนะครับหรือผู้กองแคนโมตี้ น้อง ดิเรกศิลป์นะครับผม ผู้กองมะขามอะไรประมาณนี้ ผมก็พยายามไม่ลืมชื่อก็พยายามเอามาเขียนนะครับชื่อญาติประมาณนี้ ที่เห็นนะเห็นในสมาธิว่าได้ผลดีมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งสถานที่นั้นๆใช้ประโยชน์ เหมือนที่เคยเห็นชเวดากองพุทธคยา หรือเจดีย์สถานที่สำคัญ พระธาตุพนมพระธาตุพนมนะครับที่นครพนม นะพระธาตุใหญ่ๆเนี่ยแหละ เขาถึงนิยมหล่อพระหล่ออะไรไว้ใส่ไว้ในเจดีย์นั้นๆหรือปฏิสังขรณ์เอาทองคำที่เป็นธาตุบริสุทธิ์มากๆเนี่ยไป เพราะบุญมันจะตกซ้ำซ้อนคุณเหมือนดอกเบี้ย ทบต้นทบดอกทบต้นทบดอกหมุนในศูนย์กลางกายของ คนที่ละโลกนะฮะไปอยู่ปรโลกหรือภพนั้นสมมติว่ารับบุญไม่ได้นะบุญเนี่ยมันจะไปกองคุณ สมมติว่าเขาไปเกิดเป็นมนุษย์หรือว่าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือภพภูมิที่เหมือนว่าลึกเกินไปหรืออะไรประมาณนี้นะ มีเหมือนกันแต่บุญเนี่ยมันเป็นอจินไตย ไอ้ภูเขาบุญเนี่ยมันจะไปรอคุณ ในละเอียดนะมันจะไปรอ เหมือนตามจองล้างจองผลาญนะประมาณเนี้ยแต่นี่มันเป็นฝ่ายคุรุกรรมฝ่ายกุศลที่เคยเห็นนะครับต่อให้รับไม่ได้ก่อนนะเหมือนเขาไปเกิดแล้วนะครับของผม ยังไม่สามารถเสวยได้แบบว่าเต็มส่วนของกุศล นะครับแต่บุญส่วนหนึ่งมันก็วิ่งไปหาเขาแล้วนะ มันเป็นอะไรที่เนื่องกับพระรัตนตรัยนะมันแปลกคุณยิ่งมันเป็นของมีค่าหรือนะฮะ อยากให้เพื่อนๆลองทำกัน นะเอาไว้หล่อพระผมบอกแล้วว่าติดทองคำบน แผ่นทองคำ แผ่นทองคำเปลวนะเป็นทองคำแท้นะมีเพื่อนมานำเสนอแล้วเดี๋ยวผมขอเปิดดูหน่อยนะครับเป็นร้านจากนครศรีธรรมราช มีน้องเขา มาแนะนำเดี๋ยวผมขอเปิดดูดิถ้า เพราะราคาก็ไม่แพง เดี๋ยวอยากจะให้ช่วยสนับสนุนนะครับผมน้องเขาหน่อย <laughs> โอเคเพราะว่า นะครับก็ชาววัดช่วยๆกันนะ ถ้ามีคุณภาพนะฮะต่อให้ราคาสมมติว่าเรทสูงหน่อยถ้าคุณภาพก็เอา ถ้าช่วยกันในระหว่างวงบุญผมก็น่าจะช่วยเดี๋ยวผมขอเปิดดูนิดนึงเดี๋ยวจะแนะนำไว้ข้างล่างนะ ครับเพื่อเพิ่มพูนอานิสงส์นะติดแผ่น2แผ่นก็ได้เอาแค่ ฐานะเราที่ทำแล้วมันไม่ลำบากนะฮะ เขาบอกแล้วว่าทองคำเนี่ยมันเป็นธาตุบริสุทธิ์และมีค่ามากมันจะมีพลังอะไรบางอย่าง อะไรนะคุณถ้าทำด้วยความอดทนตั้งใจจริงนะครับผมทำด้วยความประณีตอานิสงส์มันจะเป็นร้อยเท่าพันเท่าเป็นหมื่นเท่าแสนเท่าล้านเท่าก็มียิ่งเอามาอธิษฐานนะครับตั้งไว้ตรงศูนย์กลางกายหรือตามจักระ แล้วน้อมใจให้เกิดเนื่องนะครับแทนคุณ กตัญญูกตเวทีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์หรือ แทนคุณปวงบรรพชนเจ้ากรรมนายเวรเราอันนั้นโอเคมาก ทริคนี้นะผมจะให้ นะฮะ ทองคำเปลวเนี่ย เอามาอธิษฐาน ก็ได้เหมือนกันแต่ปัจจัยน้อยเวลาเขาแปะทองพระพุทธรูปเหมือนที่ผมไปช่วย หลวงน้าอู่ท่านทำที่วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามอย่างเงี้ยครับทุกแผ่นเนี่ย อันเนี้ยของ ผมก็เรียกชื่อนามสกุลไปอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันอีกวิธีหนึ่งแผ่นนี้นะครับผม ญาติเรานี่คุณย่าเรานี่คุณตานี่ให้พระปรมาจารย์ให้หลวงพ่อวัดปากน้ำ แผ่นนี้เป็นของหลวงปู่หมุนแผ่นนี้เป็นของพระอาจารย์มั่น ทริคที่จะให้นะครับทริคที่สองคือ ที่ไปหาพระดีแล้วท่านมรณภาพหรือพระที่ศรัทธา นะครับ พระที่เราศรัทธาท่านลาลับไปแล้วเช่นหลวงปู่ปานอย่างเงี้ย หลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดนะครับเราก็เอาชื่อเนี่ยมาเขียนได้คุณ เขียนบนแผ่นทองนี่แหละ หรือตั้งกองทุนอีกอย่างหนึ่งตั้งกองทุนภัตตาหาร ถ้าเราตั้งชื่อกองทุนในครูบาอาจารย์เช่นพระอุปคุต เช่นอดีตพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจะได้บุญนะครับไม่รู้อีกกี่ชั้นเลยคุณหรือทำให้พ่อแม่ตั้งกองทุนภัตตาหารนะเพราะคนทำน่ะได้อยู่แล้ว เราเป็นเจ้าของเงินน่ะได้อยู่แล้วแต่ถ้าเราน่ะลงชื่อ กองทุนภัตตาหารหรือกองทุนการศึกษาเช่นในที่วัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม มันจะมีที่มจรวังน้อยโรงพยาบาลสงฆ์เหมือนที่เคยแนะนำนะครับผม กองทุนพวกนี้ ทุกครั้งเลยที่กองทุนทำงานเนี่ยผมบอกแล้วว่า คือ ทุกครั้งที่ถวายน้ำปานะในตอนเย็น ที่เป็นภัตตาหารเช้านะครับผมหรือกองทุนที่บำรุงเลี้ยงพระภิกษุ ช่วยเป็นค่ายาค่าเลือดที่โรงพยาบาลสงฆ์นะครับเหมือนที่เคยแนะนำว่าเดินเข้าไปตรงเข้าไปเนี่ยตรงเข้าไปเลยทางเข้านะครับ อยู่ทาง ขวามือของคุณนะประมาณ29ตรงนั้นนะไปตั้งกองทุนได้เลย เพราะนะครับดวงวิญญาณของคนตายต้องการอาหารบำรุงเลี้ยงคุณ คือถ้ายังมีกิเลสหรือต่อไปให้ไปพระนฤพานแล้วกุศลก็ส่งมหาศาลเราทำให้หลวงพ่อฤาษีพระอาจารย์มั่นอย่างเงี้ย หรือพระอุปคุต เราก็ฉลาดตั้งชื่อกองทุนนะครับให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นพระองค์นี้มันจะเหมือนการบูชาข้าวพระคุณ บุญเนี่ยจะไปถึงคนตาย จะทับทวีเลยเหมือนหยอดกระปุกออมสินอะเลื่อยไปเลย ควรจะทำหรือให้คุณพ่อคุณแม่ญาติที่เสียชีวิตตั้งกองทุนภัตตาหาร ตั้งกองทุนเหมือนที่อภิบาลสงฆ์ค่าเลือดค่ายาค่าเวชภัณฑ์ทั้งปวง นี่ก็สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นพระดีที่มรณภาพไปแล้วหรือญาติถึงแน่นอน นะครับ หล่อพระนะผมสรุปให้และเขียนชื่อนามสกุลนะครับลงในแผ่น โลหะนะครับไม่ว่าเขาจะเอาตะกั่วหล่อเอา ทองแดงทองเหลืองหล่อ เราบอกแล้วว่าแต่เราเสริมการแปะทอง นั่นน่ะกุศลจะมหาศาลทับทวีด้วยความตั้งใจ นะครับ กุศลจะทับทวีไปอีกด้วยการเอาของประณีตคือทองคำแท้เนี่ยนะครับผม มาน้อมนะครับส่งให้ ครูบาอาจารย์ หรือบรรพชนของเราผู้มีพระคุณทั้งทางโลกทางธรรม คิดให้ละเอียดแทนคุณท่านให้ละเอียด สิ่งนั้นก็จะทับทวีกลับมาและกองทุนภัตตาหารนะครับอย่างที่สองก็สำคัญมาก อะไรก็ตามที่เป็นทานชีวิตหรือคุณจะบริจาคเลือดก็ได้ อย่างที่สามเวลาบริจาคเลือด เพราะบรรพชนเนี่ย เหมือนสืบกันมาสืบสายโลหิต เขาก็จะได้คุณเหมือนกรวดน้ำนะให้พ่อให้แม่เราเนี่ย ทานชีวิตตัวเนี้ยนะครับ ก็มีกำลังที่รุนแรงมาก อย่าลืมนะครับ พระดีที่มรณภาพไปแล้วหรือพระดีที่ท่านอาจารย์ไพศาลแนะนำ นะฮะเราก็สามารถทำบุญได้อีก ด้วยวิธีการต่างๆตั้งแต่สวดมนต์ที่วัดนั้นๆเหมือนที่เราหลวงพ่อวัดปากน้ำก็สวดที่วัดปากน้ำพระสังฆราชสุข ไก่เถื่อนโอ้ยนี่ก็หลายวิธีแล้วนะ ที่เป็นวิธีพิเศษนะแต่ส่วนที่ผมแนะนำมีประมาณ3วิธีบริจาคโลหิต และกรวดน้ำ เขียนแผ่นทองและกรวดน้ำหรือตั้งกองบุญ นะครับตั้งกองทุนภัตตาหารกองทุนการศึกษาสนับสนุนการศึกษาให้พระเณร นะฮะที่เป็นกองทุนมูลนิธินั่นน่ะ มันมีคนถามมาแล้วเราจะเชื่ออะไรชื่อได้ยังไงนะครับของท่านอาจารย์ไพศาลคือจริงๆเนี่ยผมบอกไว้แล้วว่าผมเคยเอารายชื่อเนี้ยไปให้พระสุปฏิปันโนที่ไปตอนนั้นที่นครปฐม ชื่อหลวงพ่อฉัตรมันโอ้เข้าไปด้วยโอ้ตัวท่านมี รัศมีสว่างไสวเลยหลวงพ่อฉัตรที่ วัดพระปฐมเจดีย์ตอนนี้ท่านสิ้นไปแล้วนะครับ โอ้ท่านบอกใครให้รายชื่อมาพบอาตมา ผมบอกว่ามีแล้วผมซีล็อกไปให้ท่านดู ท่านบอกว่าโอ้โหคนที่ให้ไม่ใช่ธรรมดาจริงๆแล้วผมถามท่านว่าแล้วผมจะไปหาพระไหนดีท่านก็แนะนำใน รายชื่อนะครับในชื่อในนั้นคือครูบาอาจารย์ท่านจะรู้จักกันและท่านจะติ๊กรายชื่อที่พระที่ได้ เหมือนอาจจะคุณธรรมพิเศษขึ้นไปอีก สมมติอาจารย์ไพศาลให้มา10กว่ารายชื่ออย่างเงี้ยนะฮะ ในที่นครปฐมที่ท่านผมซีล็อกไปให้ท่านดูเนี่ย ท่านก็จะนะครับติ๊กเหมือน ติ๊กเพิ่มขึ้นอะในรายชื่อนั้นเข้าไปอีก แต่ถึงอย่างไรก็ตามผมมีอีกวิธีหนึ่ง คือนะครับเขียนรายนามพระอรหันต์ครั้งพุทธกาล เช่นพระสารีบุตรพระมหากัสสปะพระอุปคุตพระโมคคัลลา พระที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พยากรณ์ไว้แล้ว เราก็ต้องฉลาดถ้าอยากทำบุญกับพระอรหันต์จริงๆใช่ไหม หรือเขียนพระอนาคตวงศ์เขียนอดีตพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเช่นพระทีปังกรพระสมณโคดมพระตังหังกร นี่ก็เสถียรแน่นอนคือ นะครับทำบุญกับสัพพัญญุตญาณพุทธเจ้าทั้งในอดีตปัจจุบันอนาคตที่ได้รับการพุทธพยากรณ์ใช่ไหมที่มีพระรามพุทธเจ้าในอนาคต มี ผู้ที่เป็นช้างป่าเลไลยกะอย่างเงี้ยนะครับผมเราก็เขียนพระนามของท่านลงไป อาจจะเป็นพระนามพุทธเจ้าพระนามพระโพธิสัตว์ทั้งมหายาน ทั้งวัชรยานเถรวาทแล้วก็เขียนไปเถอะเพื่อนๆลองดูนะครับคุณแฟนคลับหรือผู้ฟังลองไปทำดู เพราะผมทำแล้วได้ผล แล้วนี้มีเคสพิเศษนิดนึงเนื่องจาก มีน้องนะครับผม ที่รู้จักกันแฟนคลับเก่าแก่ จากทางใต้ท่านมาทำบุญนะครับจากนครศรีธรรมราชท่านมาทำบุญที่อยุธยา หลวงพ่อมงคลบพิตรนะครับท่านซ่อมอยู่ในตัวเมืองอยุธยาเลยนะครับผมหลวงพ่อมงคลบพิตรนะครับผม นับว่าเป็นโอกาสอันดีเพราะเท่ากับเรานะครับคนซ่อมเนี่ยนะครับที่ซื้อทองแผ่นทองคำแท้เป็นเจ้าภาพ ปิดทองพระองค์ท่านเนี่ย เหมือนกับเราได้ทำบุญถวายทองคำนะครับพระทองคำขนาดใหญ่ผมบอกแล้วว่าที่เคยเห็นในละเอียดเนี่ยอย่างน้อยท่อบุญเนี่ยจะใหญ่เท่าหน้าตักพระพุทธเจ้า หรือหน้าตักเท่าพระพุทธรูปนะฮะขออภัยหน้าตักเท่าพระพุทธรูปองค์นั้นเป็นอย่างน้อยเป็นท่อบุญมหึมาหรือโบราณอาจารย์เขาจึงสร้างเจดีย์ใหญ่พระใหญ่ และนี่น้องทหารอากาศของเรานะครับก็ไป จัดการมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนอยู่ไกลชุดละ50 บาท นะครับก็เบอร์นะครับ บริจาคได้บัญชีนี้เลยนะครับเป็นกรุงไทย ลงท้ายด้วย288เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพราะผมกับเพื่อนก็ไปแล้วเหมือนกันขอบพระคุณน้อง จากนะครับนครศรีธรรมราชท่านนี้นะครับที่ไม่ลืมกันนะครับอุตส่าห์นะครับผมไปอยุธยามีบุญพิเศษนะแล้วก็มาบอกนะครับรวมถึงน้องทหารอากาศนะครับผม รีบทำก่อนนะเพราะว่าปีนี้ไม่ใช่ธรรมดาจริงๆเดี๋ยวจะให้น้องผู้หญิงเข้ามาคุยให้ฟังน้องผู้หญิงนะครับแฟนคลับของเราที่เก่งมากท่านเห็นนิมิตอะไรบางอย่างเหมือน เห็นทะเลนะครับผมแถบทะเลจีนใต้แถว ญี่ปุ่นเนี่ย ในละเอียดเนี่ยนะครับข้างใต้น่ะเดือดเป็นเหมือนเห็นเป็นนิมิตเป็นกระทะทองแดงเลย และท่านเห็นปรากฏการณ์พิเศษอย่างหนึ่งนะครับผมเห็น ภาคพระข้างบนเนี่ยเขาทำวิชาแก้ไข เดี๋ยวจะมา สัมภาษณ์น้องเขาเล่าให้ฟัง แต่วันนี้เราทำก่อน เพราะว่าภัยที่เราเจอน่าจะเจอทุกพิกภัยความอดอยากครั้งยิ่งใหญ่เลยมีโอกาสนะมีโอกาสเจอเพราะฉะนั้น ได้นะครับปิดทอง หลวงพ่อมงคลบพิตรซึ่งโอ้โหเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ผมไปมาแล้วนะครับผมวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่แหละ เห็นในละเอียดพระเนี่ยนะครับหลวงพ่อเนี่ยเหมือนนั่งอยู่บนดวงจันทร์นะครับผมที่เป็นทองคำใหญ่มาคือมาเลยแล้วเปล่งแสงจะออกทุกทิศเลย ไปเถอะครับหรืออยู่ไกลก็มีส่วนร่วมตามเบอร์บัญชีด้านล่างเนาะ ชุดละ50 บาท เอาผมก็เอาไปอธิษฐานลองต่ออายุดูนะครับให้ญาติผู้ใหญ่ของผม คือชุดหนึ่งสำหรับทำสำหรับตัวเองก็50 บาท ทำให้ ลูกเพจที่ช่วยกันซื้อหนังสือหลวงปู่หมุนผมก็ทำเผื่อท่านแล้วนะครับผมใครซื้อหนังสือหลวงปู่หมุนก็ขอให้ได้บุญร่วมกันนะครับผมก็ทำไปแล้ว1ชุด50 บาท อ่ะลองดูก่อน ใช่ไหมครับเราก็จะได้แผ่นนี้นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นทองคำนะครับแผ่นทองคำให้เราเอาทำอธิษฐานและหยอดลงในโต้ คือทำเสร็จแล้วนะครับผมก็ไปกรวดน้ำนะครับผม กรวดน้ำข้างนอกเหมือนหน้าพระพักตร์พระพุทธเจ้านะครับมันจะเป็นสนามหญ้าอธิษฐานให้ดีเลยฝากพระแม่ธรณีไป อย่าลืมไปทำกันนะครับบุญใหญ่จริงๆ บูรณะหลวงปิดทอง พระมงคลบพิตรนะครับผม นะฮะ ทำกันได้นะครับเพื่อนๆเหมือน ที่ตอนนี้ที่ยังปิดทองอยู่ที่วัดป่าเลไลอำเภอเมืองสุพรรณนะครับวัดป่าเลไลนะครับ หลวงพ่อสะอิ่งนะครับก็เป็นพระ ดีที่น่าทำบุญด้วยนะครับที่วัดป่าเลไลนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะ อย่าลืมนะครับทำบุญแล้วก็ไปกรวดน้ำอธิษฐานนะครับให้เทวดาจักรพรรดิรักษาเรา นะครับให้ชาวพุทธในอดีต ชาวพุทธทุกพุทธทันดรนะครับที่ท่านล่วงลับ หรือชาวพระนครศรีอยุธยาทหารไทยที่กล้าหาญร่วมกันปกชาติป้องประเทศอดีตบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทวยเทพเทวดาที่อารักขา จักรพรรดิที่รักษาหลวงพ่อมงคลบพิตรก็ขอให้ท่านได้บุญกับเรานะครับผู้ที่สร้างซ่อม เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันเราก็มีใจเผื่อแผ่คิดถึงท่านเหล่านั้นด้วยเนาะ ทำบุญ ก็ไม่เอาบุญไว้คนเดียวนะครับผม มีจิตใจคิดเผื่อแผ่ถึงปวงบรรพชนครูบาอาจารย์เราที่ล่วงลับเดี๋ยวก็ไปกรวดอธิษฐานนะครับ ฝากกับพระแม่ธรณีไปให้ถึงหมู่ญาติสายญาติของเรานะครับคนที่เราจะให้บุญกุศลไปให้ถึงนะครูบาอาจารย์ทางโลกธรรมเราก็เขียนอธิษฐานให้ดีอย่าลืมไปกรวดน้ำข้างหน้าให้บุญตามรักษาตัวเราและท่านเหล่านั้นตราบไปพระนฤพานจนหมดวัฏสงสารเพื่อนผู้ร่วมทะเลทุกข์เราอย่าลืมนะครับ โอกาสอันดีที่เราสร้างพระใหญ่เนี่ย เหมือนได้สร้างพระพุทธรูปทองคำองค์ใหญ่อะซ่อมพระพุทธรูปทองคำนะบุญมากกว่าอีก จะเป็นโอ้โหปิดทองแท้เนี่ยมันโคตรบุญโคตรกุศลเลยและบอกแล้วว่าถ้าเราได้สร้างพระใหญ่อย่างเงี้ยนะมีค่าสูงขนาดเนี้ย นับเป็นโคตรมหาโชคมหาลาภอภิมหาบุญเป็นเหมืองบุญนะครับเป็นธนาคารบุญที่ส่งให้เราเนี่ยไม่จบไม่สิ้นทำเถอะครับ50 บาทเองนะครับ หรือทำพอให้มากกว่าแผ่นทองก็ได้นะอย่างน้อย20 บาทอะ ทำไว้เป็นอริยทรัพย์ติดตัวนะครับ เป็นบารมีติดตัวเรานะฮะ เพราะกุศลจะตามติดนะครับจิตเป็นอมตะธาตุแม้ไปพระนฤพานแล้วนะครับ กำลังที่ไปอยู่ในพระนฤพานเนี่ยจะมีพลังเนี่ยแตกต่างกันตามบารมี30ทัศเพราะบุญกุศลถาวรนะครับแม้นนะครับหมด พ้นจากทุกข์ทั้งปวงนะครับผมบรรลุคุณธรรมสูงสุด ผลเนี่ยก็ต่างกันทำนะครับนะ เจดีย์ทองนะครับยอดเจดีย์ทองพระพุทธรูปปิดทองแท้โอกาสมาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับโอกาสมาแล้ว หลวงพ่อมงคลบพิตรนะครับผม หรือที่วัดป่าลีไลนะครับปิดทอง ช่วงนี้ที่ภูเขาทองก็จะมีทำนะทำได้อย่างละนิดละหน่อยนะครับ ซ่อมโมเสสใช่ไหมทำโมเสสใหม่ โมเสสทองที่ภูเขาทองวัดภูเขาทองนะ เพื่อนๆลอง search หากันดูเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมีอะไรพิเศษมาฝากเพื่อนๆเพราะพบของพบอะไรที่พิเศษสุดด้วยที่วัดหลวงพ่อมงคลบพิตรนะครับใครไวใครได้นะทำบุญแล้วก็มีของที่ระลึกเดี๋ยวผมจะแนะนำ ที่มีกำลังลาภมหาศาลมากรายได้ก็ไปวัดนะ <laughs> ไม่ใช่รายได้มาหาผม ลองดูก่อนผมจะบอกขั้นตอนเอาไว้นะครับและฝากเพื่อนๆช่วยแชร์นะครับเหมือนงบประมาณนะครับที่เพื่อนผมไปตามกันมาเนี่ยว่าใช้งบประมาณในการซ่อมเท่าไหร่เหมือนประมาณ20 กว่าล้านนะครับหรือจะถึง22 ล้านหรือเปล่าไม่แน่ใจฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันแชร์นิดเพราะบุญใหญ่มาก โคตรมหาบุญโคตรมหากุศลอ่ะแล้วผมจะบอกขั้นตอนไว้มาเลยครับ
นี่นะครับ ตู้แรกนะครับ ร่วมทำบุญแผ่นทองชุดละ50 บาทนะครับเราก็จะ หยอดนะครับมันมีตู้กลางเอาไว้หยอดทองทำ50 บาทบอกเจ้าหน้าที่เขานะครับก็จะได้ แบบนี้มาอธิษฐานนะครับ ข้างหลังจะเป็นทองนะครับอธิษฐานต่ออายุนะครับเท่ากับได้ซ่อมสร้างพระพุทธรูปนะครับทองคำขนาดใหญ่นะหลวงพ่อมงคลพิษ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับให้เทวดาให้ผู้สร้างผู้รักษานะครับทั้งหยาบทั้งละเอียดด้วยเทพจักรพรรดิหรือชาวอยุธยาทั้งหมดมีส่วนกุศลได้สร้างพระทองคำกับเราทุกท่านนะครับให้กุศลตามติดตามช่วยต่อไปพระนิพพานหมดจนหมดสงสารนะครับผมก็ทำให้ญาติของผมนะครับ1ชุดแล้วก็ผู้ที่ ร่วมซื้อหนังสือหลวงปู่หมุนมา1ชุดนะครับได้ร่วมนะครับกุศล นะฮะร่วมซ่อมหลวงพ่อ มงคลบพิตรด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะหยอดตู้ก่อนทั้งหมดก็3ชุดก็150 บาทตู้แรกก็หยอดเงินนะครับ สาธุ ขอโปรดสรรพสัตว์ทั้งสงสารให้ได้บุญนะลูกเลย ทำไมอันนี้ <laughs> นี่สาธุ สาธุ อันนี้หยอดทอง อันนี้ทอง แผ่นทอง ญาติของ อันแรกนะครับก็ อันนี้ ตู้แผ่นทอง สาธุอันนี้ของตัวเองนะครับ ครับผมของป้าสาธุครับของคุณป้า เพื่อนๆอย่าลืมลองมาทำกันดูนะครับ เท่ากับได้สร้างนะครับ พระพุทธรูปทองคำขนาดใหญ่นะครับร่วมซ่อมได้บุญมหาศาลนะครับ นี่นะครับพ่อมงคลบพิตรนะครับ สาธุนะครับ
เขาก็จะแจก ทำบุญแล้วนะครับ ทุกคนที่ทำบุญก็จะได้เป็นพระองค์เล็กๆนะครับผมเป็นพระผงเอาไว้เป็นอนุสตินะครับเห็นมีน้องที่ไปด้วยกันเขาบอกว่าแรงมากอยู่ผมยังไม่ทันจับเลย <laughs> ไปทำคอนเทนต์ก่อน นะฮะ แต่พระแถมพระจากการทำบุญใหญ่อย่างเงี้ยจะมีบุญญาฤทธิ์ใหญ่สวมคุณเอาไว้ขึ้นห้อยคอได้เลยแต่ผมมีพระเครื่องพิเศษมาแนะนำสำหรับคนผู้มีกำลังทรัพย์นะมีเรื่องพิเศษมาแนะนำใครไวใครได้เพราะเหลือไม่มากแล้ว ผมเห็นว่ามีกำลังพิเศษก็เลยมาแนะนำนะครับ
ครับผมนะเข้ามานะครับ โอ้ทำบุญแล้วก็พระพุทธรูป หลวงพ่อมงคลคิดเงินจะมีคลื่นมหาลาภใหญ่นะครับ เราอธิษฐานปิดทองแล้วเราก็เนื่องกุศลกับองค์ท่าน นี่999นะครับพิธี ปี39นะครับครูบาอาจารย์ดีๆยังอยู่เยอะ นี่องค์นี้น่าเช่ามากนะครับ219 บาทนะครับผม ที่999เนื้อเงินมันจะ ดูดเงินอยู่แล้วนะครับโดยอัตโนมัตินะครับ แต่อยากให้เพื่อนๆมาลองทำบุญด้วยกันนะครับ นี่นะครับ ทำแผ่นทองแล้วก็เนี่ยนะครับน่าเช่ามากในตู้เนี่ยนะครับ219กับ999นะครับ
แนะนำกันไว้นะครับใครไวใครได้นะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามพระพุทธรูปที่แจกเป็นพระผงนะครับผมองค์เล็กๆสี่เหลี่ยมนะครับทรงสี่เหลี่ยมก็มีอานุภาพหรือพุทธคุณอันยิ่งใหญ่ไพศาลแล้วนะครับ นี่สำหรับนะครับเคสพิเศษแนะนำพระเครื่องพิเศษที่เป็นเนื้อเงินนะ พอบอกแล้วเงินมันจะมีคุณชาติคุณสมบัติพิเศษไปอีกก็แนะนำสำหรับแฟนคลับนะครับของเราโดยตรง ไปที่ไหนผมก็พยายามหาของพิเศษมาแนะนำนะขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับทั้งผู้แนะนำเข้ามาและผู้ทำคลิปทั้งผู้ที่ทำหน้าปกนะครับผมและนะครับผู้ที่ นะครับช่วยขับรถไปนะฮะพาไปทำบุญที่ หลวงพ่อมงคลบพิตรนะครับผมขอให้ทุกท่านที่มีส่วนร่วมนะครับและบรรดาแฟนคลับได้บุญกุศลตรงนี้ด้วย อยู่ไกลก็โอนได้อยู่เมืองนอกก็โอนมาร่วมบุญนะครับ ซ่อมพระพุทธรูปทองคำขนาดใหญ่มาคือมาได้ทำเถอะครับ นะฮะมีโอกาสมีกายมนุษย์รีบชิงทำบารมี30ทัศก่อนนะครับบุญกุศลถาวรเกิดแก่ตัวท่านเองนะครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ